ครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อของการสอนสร้างเว็บบอร์ดด้วย SMF อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วของตอนที่2เนี่ยผมได้ทำการ ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ พาทุกท่านเนี่ยดาวน์โหลด 2 ไฟล์นี้มานะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ ของตัวเว็บบอร์ด SMF นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟล์ของ ตัวติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ตัวติดตั้งตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ในเมื่อทุกท่านดูตอนที่ 2 กันมาแล้วนะครับ ก็ได้ทำการดาวน์โหลด 2 ไฟล์นี้มาเรียบร้อยนะครับ ในตอนที่ 3 นี้เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งกัน ซึ่งเราจะทำการติดตั้งตัว จำลองเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ติดตั้งตัวนี้ก่อน นะครับสำหรับวิดีโอนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิก ไฟล์ตัวนี้นะครับ เขียนว่า XAMPP ตัวนี้ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา จะเป็นตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องติดตั้งกัน นะครับผม ก็เดี๋ยวรอโปรแกรมมันสักครู่นะครับตรงนี้ก็โอเคไป ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ กด next ปกติเลย ตรงนี้เราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับของทุกท่านก็อาจจะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมก็เป็นสื่อการสอน ผมขอเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C แล้วก็ next ไป next อีกนะครับ เห็นไหมครับ ติดตั้งง่ายดายมากๆนะครับ เหมือนการติดตั้งโปรแกรมปกติ เดี๋ยวเรามารอโปรแกรมมัน install สักครู่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ใกล้จะเสร็จละ อาจจะช้านิดนึงนะครับสำหรับการติดตั้งครั้งแรก โอเคนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากด finish นะครับ มันก็จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ XAMPP Control Panel ตรงนี้ เดี๋ยวต่อไป เราจะมาทดสอบอะไรนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้ง ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเพื่อความสมบูรณ์แบบของตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ของเรา นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ Apache แล้วกด Start แล้วก็มาที่ MySQL ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Start 2 ตัว นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยว เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา 1 ตัว แล้วพิมพ์ว่า localhost นะครับ localhost แล้วตามด้วย php MyAdmin นะครับ แล้วกด Enter ปุ๊บ นะครับ แสดงว่าถ้าเด้งมาหน้านี้นะครับ แสดงว่าตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย สมบูรณ์แล้ว ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเขียนเว็บบอร์ดละตอนนี้นะครับ ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ของเรา นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์เราติดตั้งสมบูรณ์แล้วก็ test สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว เดี๋ยวเราเข้ามาหา นี่ตัว XAMPP ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลากมาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวต้องใช้งานนะครับ ผมลากมาไว้ตรงนี้ละ ก็ลากมาไว้ตรงที่แท็บเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องใช้งานกันอยู่บ่อยๆนะ โอเค เท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้ามาถึงหน้านี้ แสดงว่าตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวไปพบกันวิดีโอต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะสร้างเว็บบอร์ดแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าผิดพลาดยังไงวิดีโอนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกันวิดีโอต่อไปครับผม สวัสดีครับ